กราบสวัสดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อจ้ามื้อนี้กะเนาะ มาเกี่ยวข้าวซอยสาวันเข้าอำมาลาเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้เราบ่ได้มายากเต่าเนาะยากเต่าตุ้ยๆก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ก็เลยแล้ว เวียกแล้วงานแล้วก็เลยมาจ้าแต่ว่าเขาสิขึ้นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดไสจักนาเขาอยู่ไสยังบ่
กู ไอ้แต่กู
โห เขาขี่รถลงบ่จักจิตตัว
จะขี่แล้วเจ้าของขี่จะประหยัดน้ำมันจะว่า
เอาแม่นบ่
เจ้าประหยัด
เอาเขาขี่รถลงได้บ่
โอ้ได้ฮอดไปฮอดไปนะโมคุณ
อันนี้หาไดเนี่ยเขาคือบ่ขี่รถซะ
โอ้ เจ้าประหยัดขี่ก็ย่างอยู่ เจ้าบ่ขี่อยู่ไปบอก
<laughs> เขาบ่ขี่รถคือสมไก่แท้
สวัสดีจ้าวันนี้สิมาเกี่ยวข่าวซอยอำมาลาแต่ว่าจากเพศแล้วเขาจะไล่ค่ะ
จากเพศแล้วเขาสิไล่ขาเมื่อแล้วแหละป่านนี้นะ
ลงไปแล้วก็ไล่กลับขึ้นแล้ว
ยังบ่ได้ไปฮอดสิไดอยู่สองเท้าสองนางเพิ่นเนาะ
นางงามนางงามจักรวาล
หวดเต่าแล้วอะไรยังไงแล้วเข้าป้าเป็นอะไรไปไง
โอ้ยแต่ตอนหัวแม่นิ่งบ่ได้เฮ็ดว่าจะเขาเต้นออกมา
แต่ตอดหัวแม่นางคงพี่น้องเอ้ยไปหาจอบเบิ่งกันเฮ็ดข้าวเฮ็ดบดเนาะ เพราะว่าเต้นตอดจ้า เบิ่งสุดของนางนะจ๊ะทุกคน เสื้อแอลตั้งเกอเคอนะจ๊ะมื้อนี้เนาะ
ตัวเพื่อนนี่มันสิแค่ค่าก็จะว่าได้บ่จะว่า
นุ่งสุดอันนี้มาฮัท ให้ตัวเพื่อนทางเล่นๆเพิ่นว่า เนาะผาสโลง โอ้เขายังเกี่ยวอยู่อึกกระทึกนึกน้อง
สมากบ่ อันนี้รถไปสิอยู่ลุม
แม่นบ่ บ่แม่นเขาสิขึ้นแล้วบ่ทุกคน
ขึ้นแต่ว่าจะว่าเรียกจังมาใครบอกกันมา โอ้ย มันจะมาเกี่ยวขับแล้วก็เรียกจังมา
<laughs> เพนแล้วสิเพนแล้วพี่น้องเอ้ย อากระมา ข่าวสุเพิ่นน่ะสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยข่าวบ่อาจนะฮะก็ออกควง
ที่กันมาก
พูนจะแบนอยู่ไก่เนาะโพดโพมังโมมักแต่งโพดว่า
อยู่บ้านน้ำโมน้อยปุ๊บ
โพดว่าให้นาเนาะ ให้ก็บ่ได้มีแต่ให้น้อยนะจ๊ะมีแต่ให้ยาวๆผู้ ยาวเฮ็ดโจโคอยู่พี่น้องเอ้ยโพดโพ
ขึ้นยังจนฮอดวัดบ้านน้ำสงข้าม
เนาะ
ฮอดวัดบ้านนาบอ
ไปจ้าไปเกี่ยวจ้าบาดนี้ บ่แม่นเขาสิไล่มือแล้วบ่นี้นะ
ต้องยืนประบุใจพุ่นแม่แง่
เอา
ม่วงกระตบขึ้น
เกี่ยวเฮ้ยเกี่ยวเฮ้ยเกี่ยวเฮ้ย
ยื่น
มาแล้วก็เร่งเอาเร่งเอาเด้อจะได้สิบ่ทันได้นี่นะเฮามาสวยมื้อนี้นั่น
โอ้เจ้ากับเขาขึ้นกับบ่ขึ้น
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยคนน่ะลวงลายจ้า
เขาลงเลยเจ้ากับ โอ้ลงมาโห
คนน่ะลายแฮง
แม่นบ่ทุ่มแดดเดียวเห็นโห
คนน่ะลายแฮงทุกคนเอ้ยปู่
ขึ้นไปพูดทางกูกิ๊กไง
นาอำมาลาจ้า ไปหาแม่ใหญ่ก่อน แม่ใหญ่เราคือมาแต่เช้าแท้มื้อนี้นะบ่ เราคือมาแต่ดึกแต่ดื่นแท้ แม่ใหญ่เจ้าคือมาแต่ดึกแท้มื้อนี้นั้น
ฉันน่ะบ่ได้เมื่อเลย
เอาบ่ได้เมื่อ
เออ
เออ
ถ้าฉันเมื่อแล้วฝนมันตกหำ
สวัสดีจ้า
วันที่สอง
สวัสดีจ้า เนาะ
ผัวเราอยู่พี่แล้วสิเมื่อได้แนวใด
เอา นั่นบ่ คนอะไรแห้งพี่น้องเอ้ยผู้ นางสลอนสแลน มันก็แล้วไว้แล้วขนาดนี้นะเนาะ ไปจ้า เออมื้อนี้นะมันคือว่าอันนั้นอยู่ไหน มาจ้ามาเกี่ยวจ้าเกี่ยวเกี่ยว เปล่าเกี่ยวเปล่าขึ้นเนาะ เพราะว่ามาสวยแล้ว เกี่ยวเกี่ยว คนนะกะแตกอยู่สวดสวดอยู่พี่น้อง คนลายแหงโอ้ย กล้องเขาก็ได้ กล้องเขาก็ได้กล้องเขาก็ได้ เกี่ยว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  ใหญ่อำมาลานะจ๊ะนั่นน่ะ
คือบอกมาซีบ่ก็น้ำต้มแล้วมันแซ่บบ่ อันนี้มันคือจะกินตัวซี
เป็นตาฮ้อนคนละฮ้อนน้ำสูตรเจ้านี่ก็พอพูด
หยัง
เป็นตาฮ้อนน้ำสูตรเจ้านี่นั่น
โอ้ยข่อยหนาวอยู่เดี๋ยวนี้สั่นโยกๆอยู่คนอยากมา
<laughs> สวัสดีจ้า
สบายดีเจ้าจ้าเกี่ยวข้าวงามพี่น้อง
เกี่ยวข้าวงามจ้า
แรกสุดไทยยังบ่ได้กลับเลย
<laughs> โอ้ดีแล้วใครนั่น
อ้าวเขาว่ามันสิบ่ได้เกี่ยวได้แท้นี่นะตะกี้มันบ่ได้ขึ้นยอดก็ตายเพราะยอด
บ่
เขาบ่ได้เปลี่ยนเด้อบ่ได้พึ่งบ่ได้สา
เกี่ยว
เด้อ ส่งยุกลงรถเด้อ
ถ้าว่าเมื่อคืนนี้ฝนสิตกมันก็บ่ตกหาจบดีเนาะ
แห้งได้ทางหัวเขามันไปทางพ้นน้ำมันลงทางไหนใจ มองแห้งก็สิแห้งเพราะว่าเมื่อคืนนี้
จ้ะ อ่ะเกี่ยวก่อน เกี่ยวเขาแล้วก็มาหากินน้ำจ้า กินน้ำจ้าทุกคนจ้า ลวงหลายคนเนาะ จอนแต่ว่าลวงหลายคนเกี่ยว อันนี้พระคือจะมาเกี่ยวผู้เดียวอันนี้นะบ่ คือจะมาเกี่ยวผู้เดียวเจ้าคือสิเอาเมาแต่ให้ผู้เดียวบ่นี่นะ
จ้า
<laughs> ให้เดี่ยวเลยเนาะ ทุจ้า โอ้ หลายคนแฮงพี่น้องเอ้ย สะอ่อนเขา ปลาเท้าเลย บ่มีฮอดผู้ใด <laughs> มีแต่สองสามคนเกี่ยวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น โอ้ย ยามได้สิแล้ว โอ้ ลงหลายจ้า ลงหลายคน นี่คือแม่ใหญ่อำมาลานะจ๊ะ บ่แม่นผู้บ่าวทางใดเนาะ โอ้ บ่าวออยบ่นะ แตกอยู่สวดสวด จ้า เอ้ยซีกับลีโอมาแล้วจ้าเนาะ ทุจ้า
สวัสดีจ้า
ทุจ้า <laughs> อีกแล้วบ่
ลุกไม่อยากได้
อีกแล้วบ่ อันนั้น <laughs> ลูกจะบ่อยากได้เนาะ
ลุกจนไม่อยากได้ โอ้
มา
ฟาด
โอ้ยเมื่อวานนี่
ฟาดเอ็มลอยเข้าไปขวดหนึ่ง
ท่านโตมาเมื่อวานนี่ก็เอาเลยเอาบ่ได้จะพานั่งได้จะนั่งได้แดดเฮ้ยเจ้าของนานะ
เออ บัดห่มผัดอิหยังก็เฮ้ยคัดจ้อง อันเดียว
คัดจ้องกับอันเดียวกับไผเขาท่านกับท่าน
เออ
ผมท่านกับไผมาท่าน
ว่านี่ตั้งมันแดดดีไหน
หมู่ว่านนี่ตั้งแดดอี
กับท่าน
ตอนค่ำแห้งเต็กแดดมานี่เนาะ
ใดบ่ได้ว่าโอ้
เออ ไปจ้า เจ้าขาว เจ้าขาว สีสุดให้ละจ้า จังนั้นก็ได้พักเนาะ
มื้อนี้นะกรมอุตุสิมา
เออ กรมอุตุสิมาอีกแล้ว <laughs>
มาอีกบ่
ฮอดวันที่เท่าไหร่เฮ้ยกรมอุตุจะนั่น
ขายรูปนะแม่
มื้อนี้กินเต็มที่แม่เสี่ยวมาลาแล้วสิถือหวย
เนาะ
ต้องมี6 ล้าน
เออ
กินเต็ม
นางสิถืกหวยได้อบ่นี้น่ะ พูน
เกี่ยวข้าวก็พอดีเล็กแต่หกมื้อแล้วบดทรงกินมื้อละล้าน
โสมหน้าเพิ่นสิถืกหวยจ้า แม่ใหญ่อำมาลาเนาะ เจ้าแม่หวย อันดับ 1 นะจ๊ะทุกคนจ้า <laughs> เจ้าเกี่ยวข้าวจ้า แม่ใหญ่นี่ เพิ่นบ่ได้เมือจ้า เพราะว่าเพิ่นนอนอยู่พี้ เออ เพิ่นก็ลงแต่ดึกแต่ดื่นนำหมู่เนาะ อันนั้นทางนั้นก็สวรรค์สะซื่นเนาะ ทางนั้นก็พักกินน้ำกินท่านะจ๊ะ
กับมื้อนี้กามาว่าให้มันฮอด 7โมงกว่าๆเด้
ใครแต่ว่าบ่แดดมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ใครแต่ว่าบ่แดดจ้า
แม่ใหญ่ครับผู้ยังน้อยนะคือบ่ได้ยินเสียงปาก
เออ
เรามานอนได้
เรามานอนแล้วมื้อนี้นะ
เออมานอนได้แล้วปฏิเมื่อให้ยังเมื่อกันเราบ่ได้อยากอาบน้ำเลยเนาะ
<laughs>
มาแม่ใหญ่
เกี่ยวข้าวไวไวอำมาลานะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้กันเขากินห้องดีๆเด้อเจ้าอย่าสู้กินเด้อบ้านข่อยสิแขวดีเด้อ
<laughs>
อยากรีบมาข่อยสิงามป้อม
แม่ใหญ่แล้วก็เกี่ยว
มันลุกสเตอร์ ทั้งลุ่มนะบ่ได้กินนะดานี่สเตอร์หน้าทั้งเครื่องออกเลย
ที่สุดท้ายแล้วเฮ้ยเร่งข่าวเร่งข่าวเฮ้ยสิยืนเป็นกำลังใจ
ได้ที่เนี่ยนั่น ได้เนาะ
<laughs>
นี่นะญาตินั่งก็กินได้
คุณเฮ้ยโต้นขึ้นไปอยู่พุ่น
เนาะเกิดอยู่กกไม้เพิ่นว่าเฮ้ย
เออขึ้นไปถ่ายมันจังได๋
<laughs> มันจะได้วิวงามเนาะ
โดนธรรมชาติ
โดนธรรมชาติจ้า คือสัมภาษณ์อีกหรือบ่
เนียนน้อยลายแต่ในสวดทวดอยู่
อีกแหละเน้นเรื่องยาพอ
เนียน
น้อยเราก็บอกเกี่ยวไปเวียนมากแต่อย่าเอาคู่เขาไปไล่
เออ
เน้นมาจะใช้เขามาบวชหลายแท้
อ้าวบ่เห็นบ่ฮะไปมาคือจุ่มที่ละงกเรื่องนี่ซ้อนล่อนอยู่
เออเนาะ
<laughs> โอ้ยคันสิหลายปานกะแบ่งมาให้บ้านเธอแน่กว่า บ่ได้ว่านะ
โอ้บ่
ให้ข้านค่ำ
มันซอยก็อย่าคุยกันหลายอย่าเว้ากันหลายเกี่ยวไว้แน่
เอ้ยฉันเว้าใส่กับกล่องก้นเงือบๆอยู่เด้อ
<laughs> เออ
เกี่ยวไก่เจะคลองหน้าก็อย่าเว้ากันหลาย
บ่ได้เด้อเฮ้ยมาซอยมาอีมาแต่ว่าอันนี้นั่น
อืม เนาะเป็นอะไรบ่ได้ให้ภาคบ่เอ้ย
บ่
อืม
เข้ากันก็บ่ได้
อืม
เขาจะมาที่ซอยเอาเลย
<laughs> มา <laughs> มาสิสวยๆแล้วบัดได้ขึ้นแล้วก็ขึ้นเนาะอืม
นี่พอชั่วโมงละขึ้นนะเขาคือเฮา บ่ได้ขึ้น
ฮาลาหิบข้าวจ้านะหิบข้าว
บัดแนวกินนั้นคันว่าซีนก็ไปหาปาดเอาดังง้อดังคุ้ยหยาบๆนะ
อืมมาให้เฮาหยำอันพอได้อันใส่ข้าวหลายๆนะบ่
เฮาละจนกินข้าวบ่แซ่บ
จักว่าเราแกล้งหน่อไม้อีกบ่จักหู ใส่
<laughs>
แต่กิโลโตผูนั่น
เอออ่ะตัวแม่ไปใส่ซะเฮ้ย
แม่มันกินเบิด
เราเก็บไว้
มันไข่นี่
<laughs>
มาเด้
เออ
อมื้อนี้คอยสิกิน
เราสลาดคือหยัง
เออ
ปลาแดกในไห้เด้อมันจะมีแห้งเด้อจำเป๊ะเป๊ะ
โอ้ยตำบักหุ่งน่ะก็มีแตับก้อนปลาแดก
อืม
ใส่หลายๆเค็มๆนั่น
อืม คือว่าแล้วเนาะเพิ่นได้ปลาแดกหลายเฮ้ยปากเพิ่นลงลี่ลงต้อน
ปลาแดกก็ใส่
ปลาเค็งข่อยแห้งมากใส่หลายๆโลด
หือกลางเด้อ
โอ้ยขอปริญญาเด้อขอข่าวเบิ้ลหัวเบิ้ลห้างเด้อ
ถูกเฉพาะแล้วจะว่าหัวมือหัวปมมือแตก
โอ้ผมมือสอง
แจกกระยาคันข่อยมีแห้งในท้องแล้วข่อยเอาโลด
อืม
น่าจะเฮ็ดเพจบ่ขึ้น
ผู อืม ฮั่นแหละมันจังว่าไปหาเฮ็ดเอาจังบ่ได้นั่น
เขาว่า
<laughs>
เป็นผู้แสผู้เช้าเขาหามกินปลาแดก
เอ้ย
นางบ่ได้ฉีกเด้และนางปอนเขาเป็นตอน
อืม นางปอเขาเป็นตอน
ผู้มือไม่ผู้มือนี่ไพ่ขาดประแดกกับผู้นั่นไปอยู่ที่ประสาทโลดเด้อ
<laughs>
ปลาแดกนะดิบนางก็กินค่ะ
เออ
อันไพ่มาเฮือนหลังนั้นบ่ได้กินปลาแดกแล้วเด้อละเตรียมโตโลดเด้อ
เป็นอะไร
เตรียมโตไปอยู่ที่ประสาทโลด
เออเนาะ คาสินิลเทศบ่
ไพ่มาเฮือนหลังนี้มันยังกินฮอตปลาแดกมื้อละ7-8ตัวนะเออ
บ่ตาย
เฮิง
มันยังเฮิงเลยนะ
<laughs> หึงบ่ความว่าแฮงก็สิเซ็ตไว้กว่าบ่แม่นตับเนาะจ๊ะ
บ่ได้เมื่อยบ่กูเมื่อยนะ
อืม
ไป เมื่อนี้จ้าต้มกี่หักไม้มือละสองหม้อแดงใจให้อยู่มีเฮ็ดแต่สุดก็ไปโกโก้
อืม <chuckles>
อันนี้ก็ว่าสิให้มาละลืม
น้ำมีแห้งบ่คือว่า
บ่
เออน้ำปวดแข้งปวดขานะ
ต้มสองหม้อแล้ว
จ้า
กินน้ำในแห้งกระปวด
ปวดมดลูกแน่บาดบดีบ่ยุ่งก็กินได้จ้า
กินแต่ว่าแนวหินบ่ยมเฮ้ยปุดปีปุดปีอยู่
มันนั่นแล้วมันเลิงแห้งโพดเจ้านั่นตกใจว่ายุ่มนี่
มันบ่ได้เรื่องเลย
มันจนล้มออกนอนนอนอยู่กับล้มออกซื่อ
ไปพักพักเฮา มันบ่ได้เรื่องเลยมันก็พอดีอยู่
ไปจ้าสุดท้ายแล้วจ้า พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศมาซอยเกี่ยวข้าวซอยนะสันเกี่ยวข้าวหน้ามาแล้วไว้เพียง
จ้า
จ้า
ส่ำนี้แล้วจ้าฝากติดตามคลิปหน้าจ้
จ้า
ฮัลโหลพักเด้อเจ้าเลยบังมาซอยไปว่ายืนเลือกแต่โทรศัพท์บ่ได้เกี่ยวน้ำหมู่เด้อ
า
เออ
หน้าต้อง
อันนี้เรียก